อ้าวนี่กำลังออกปลา ให้วัดใช่ไหมเนี่ย ปลาไปวัดเหรอ โอเคครับนี่ปลาไปวัดครับวัดท่ากระบือ วัดท่ากระบือนะครับอ่า นครปฐม ไอ้วัดท่ากระบือนี่นครปฐมนะ นครปฐมหรืออะไรนะ อยู่ที่ไหนนะเอาขอโทษที
บ้านแพ้วไปเนี่ยอะไรอะ
อำเภอบ้านแพ้วสมุทร
อะไรสมุทรสงคราม
อ๋ออ๋อวัดท่ากระบือบ้านแพ้วอ่ะไม่ใช่บ้านแพ้วมั่ง
สาคร
เขาเรียกอะไรลืมแล้วทางนครปฐมอ่ะ
กระทุ่มแบน
เออกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบนอำเภอกระทุ่มแบนนครปฐมเหรอ วัดท่ากระบืออยู่ตรงอยู่ที่ไหนนะ กระทุ่มแบน นะ วัดท่ากระบือกระทุ่มแบน กระทุ่มแบนนี่นครปฐมนะ สมุทรสาคร อ๋อโห ดูดิ งงงลืมลืมไปหมดเลย <laughs> อ่าโอเคครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับ
ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบนะ ร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เขาฝากตังค์มาเท่าไหร่อ่ะ อ๋อร้อยหนึ่งถูกละ
โอเคครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยครับสวัสดีครับ